I sound really fine. 아무렇지 않은 척.
คุณเต้ยแล้วสำหรับไม้แรค่ะ มีไหมมีโชว์ไหมตรงเนี้ย หัวเราะทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
เย็นมากเลยอ่ะ เหมือนอยู่ห้องแอร์เลยอ่ะ ทำไมคุณเต้ยตั้งชื่อสวนว่าโนบิอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เออไปพอละ เราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยช่วงเวลาที่หวานรอคอยมาอีกแล้วค่ะทุกคน
ตู้
หวานจะได้ไม้ฟรีกลับบ้านไปอีกแล้วดีใจจังเลย
Yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤.
ตอนนี้นะคะหวานก็อยู่กับเจ้าของบ้านแล้วค่ะเจ้าของบ้านก็งงๆค่ะว่ามาทำอะไรนะคะ หลังจากที่เราโทรเข้าไปว่าเราอยู่หน้าประตูนะคะสวัสดีค่ะ คุณเต้ยนะคะ ปกติไปออกงานที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าคะ
ปกติก็จะอยู่ที่ในจังหวัดนี่แหละปกติก็จะขายเป็นแนวราคาสูงมากกว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก
นิดนึง
ตลาดนัดเขามาเอา
ได้ข่าวว่าเห็นมีข้างหลังบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ทำจุดเริ่มต้นก็คือการเลี้ยง succulent มาก่อนแล้วรู้สึกแบบ อยากมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เลยเอามาแล้วด้วยเมื่อก่อนลงตรงนี้เราเลี้ยงเป็นกุหลาบหินมาก่อน
อ๋อ ค่ะ
นะฮะแล้วคราวเนี้ย มันเกิดมันล้มหลายครั้งมันเป็นทิศทางลมที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความชื้นอะไรมันเข้ามาเยอะเราก็เลย
อ๋อ
เปลี่ยนไปไว้ข้างหลังแล้วลงนี้มันก็เลยโล่งเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเลี้ยงกระบองเพชรแล้วกันมันร้อนๆดีอะไรเงี้ย
อ๋อเอาไม้หนามมาไว้แทน
ใช่ใช่
ค่ะเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณนั้น ไม้หนามน่าจะ2 ปีได้
แล้ว succulent นะคะ
succulent 5
5 ปีเหรอคะ
ปีได้
succulent ที่ชอบนี่เป็นแนวไหนคะ
เป็น Echeveria ก็เป็น succulent เป็นกุหลาบหินเลยครับ
กุหลาบหิน ให้แนะนำสายพันธุ์หน่อยดีกว่าเนาะคุณเต้ยตัวไหนที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยชอบเอาไปขายตลาดตามตลาดนัดนะคะ
อะไรที่เป็นสีชมพูทั้งหมดเช่นพวกดอกชมพูทั้งหลายแหละ ครับผมพวกอะไรที่มันออกดอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อย่างชูแมนใช่ไหมชูแมนก็สีม่วง
พวกใช่ชูแมงก็จะมีอะไรอีกนะ พวกโรบีเวียอะไรอย่างนั้นอะโรบีเวียอะไรที่ออกดอก
อ๋อโรบิเวียเหรอคะ
แล้วก็จะมีพวกเม็ดพริกชมพูอะไรอย่างเงี้ยแต่น่าจะหมดไปละ
อืมเม็ดพริกขายดีเลยใช่ไหมคะ
เม็ดพริกขายดีเม็ดพริกอะไรที่มันออกดอกสีชมพูตะมุตะมิแต่อันนั้นขายดีอยู่แล้ว
อ๋อหวานมีเยอะนะ นี่ไอ้พวกนั้นอะเอาไปได้นะ
อืม
<laughs> ขายของกันตรงนี้เลยค่ะอันนี้นิ้วทองนิ้วทองเด็กก็ชอบเนาะ
นิ้วทองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ครับ
ขายตามตลาดนัดได้นะคะอันนี้เป็นลิบูเทียอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่เราจะไม่เอาราคาสูงมากเพราะว่าไม่งั้นเขาหยิบจับไม่ได้
Okay.
20 บาทที่นี่ยังต่อเลย <laughs> สุด
ตายละช่วยเห็นใจคนทำบ้างนะกว่าจะโตนี่ใช้เวลาเป็นปีๆนะคะ
ใช่
แล้วต้องดูแลนะใครอยากเลี้ยงก็ช่วยสงสารพ่อค้าแม่ค้านิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไม้เล็กๆเนาะตะมุตะมิไป
ครับตะมุตะมิตะมุตะมิไป
ขายแล้วก็คริสอ่ะพวกขายส่งนี่ราคาเท่าไหร่อะคะ
ถ้าช่วงนี้จะอยู่ที่10 บาทครับ
กระถางละ10 บาทอันนี้พ่อค้าแม่ค้างดต่อแล้วนะคะทุกคน
งดต่อแล้วนะครับผมเพราะว่ามีค่าดินค่าเก็บแค่ขวดหินเนาะ
ค่ะอันนี้นิโบซ่า
นิโวซ่า
ไม่เก็บฝักบ้างเลยเหรอคะ
<laughs>
เยอะมากแล้วนะ
ไม่มีเวลาทำ
ล้นแล้วเนี่ย คุณเต้ยไม่เอาไปเพาะเมล็ดเหรอ ปาให้ดูโซนข้างหน้าแล้วก็คือจะเป็นไม้ตลาดแหละเป็นไม้ทั่วๆไปนะคะมีโอพันเทียมมีแมมตุ๊กตาแล้วก็
ใช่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 
มีต้นต่างๆที่เขาให้ดอกเยอะๆนะคะซึ่งเอาไว้ล่อเด็กๆนะคะ
รอเด็กๆรอให้คนซื้อ
ใช่ล่อผู้ซื้อนะคะ
ครับผม
มีเก่งจีนนู่นนี่นั่น
รอผู้ซื้อเดี๋ยวเขาก็ทำตายแล้วเขาก็มาซื้อใหม่
<laughs> ป้าเดี๋ยวเราไปดูโซนข้างหลังกันดีกว่า เชิญทุกท่านเข้าสู่โลกของโรงเรือนค่ะ ว้าว สวยมากอ่ะ กุหลาบหินเยอะแยะไปหมดเลยนะคะหลักๆที่ชอบคือ Echeveria เนาะ
ใช่ครับผม จะทำซะ Echeveria ซะส่วนใหญ่
เข้ามาเราไม่ร้อนนะคะเข้ามาเราไม่ค่อยร้อนเลยเย็นเนาะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ Echeveria เราไอ้ตัวนี้จะได้รับความนิยมตลอดกาลผู้หญิงจะชอบเล่นมากอาจจะให้นวลสีขาว
ค่ะ
มือห้ามไปจับมันเลยนะถ้ามือไปจับปุ๊บอีก6 เดือนเขาจะขึ้นนวล ใช้เวลา6 เดือนในการขึ้นนวลแต่ละที
ขึ้นนวลคืออะไรคะ
มันจะเหมือนเป็นแป้งอะ แป้งสีขาวๆมันจะป้องกันพวกแมลงพวกเชื้อราพวกอะไรของเขานะฮะเนี่ยเป็นขาวๆอย่างเงี้ยห้ามเอามือไปจับเลยนะอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นต้นที่สาวๆชอบนะคะแล้วก็
เดี๋ยว ใช่ครับผม
ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันตอนนี้เนาะ
ครับผม
เหล่าอ้ายนะคะ
เราตัวนี้ก็ได้รับความนิยมตลอดอยู่เลี้ยงง่ายด้วย มอนโล
โห
Echeveria มอนโล
อันนี้กี่ปีแล้วคะคุณเต้ย
4 ปีครับ มาอายุ4 ปีแล้ว Echeveria มอนโลอันนี้ก็จะให้นวลสีขาวเหมือนกัน เป็นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศไทยอยู่ตัวนี้
ค่ะ
ถือว่าโอเค สำหรับคนที่จะลองเลี้ยงดูนะ
คุณเต้ยซื้อมาต่อยอดเองหรือว่านำเข้ามา
ตัวนี้เลี้ยงมาตั้งแต่มัน baby อยู่เลยครับผมจะมีบางสายพันธุ์ที่เราเอานำเข้ามา
โอ้
แล้วลองเพาะดู
มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีเหมือนกันมีเหมือนกันเพราะว่าบางตัวมันเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆเนาะเราก็ต้องเอาเข้ามาเหมือนกันทรงจะเหมือนกลีบดอกบัวหน่อย
สวยเนาะ
ชื่อว่าไลลาชิน่าอันนี้ก็ทนต่อสภาพอากาศไทยเลี้ยงง่ายมาก
ราคาขายต้นนี้เท่าไหร่คะ
250 บาท ไม้กระถาง4 นิ้ว250 บาทไม่ถือว่าไม่แพงนะ
ค่ะ ตัวนี้เหรอคะ
ตัวข้างในแหละใช่ครับผม
ใช่อันนี้หวานมองอยู่อะค่ะ
ส่งกันเลยไหม ชื่อ
ค่ะ
มาบีบ้า
อามีบ้าเหรอ
มาบีบ้าอันนี้เพิ่งได้รับความนิยมประมาณช่วงประมาณต้นปีอะครับผมพันธุ์นี้เพิ่งมาไม่นานนี้แหละ
ค่ะ
เมื่อก่อนราคา
ไม้นำเข้าเหรอคะ
ใช่ครับผมเมื่อก่อนยังราคาสูงอยู่นะแต่ตอนนี้ราคาเริ่มเบาลงแล้ว
ขวัญเอาตัวอย่างของดอกกุหลาบหินมาให้ดูนะคะ นี่ลักษณะของเขาก็คือจะยื่นออกมาเป็นแบบนี้เลยเราสามารถผสมเกสรได้ไหมคะคุณเต้ย
ได้ครับผมได้ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่นิยมกัน
อ้าวเหรอคะ
เพราะว่า มันยากสู้เราเด็ดใบแล้วเรามาวางง่ายกว่าก็เขาไม่นิยมเลี้ยงดอกกันด้วยเพราะว่าหนึ่ง
อ๋อ
ใบมันจะโทรม ไวเพราะมันเป็นเลี้ยงมันนี้หมดเลย
อ๋อ ค่ะ
เขาเลยไม่ค่อยนิยมเก็บไว้เท่าไหร่
แล้วสองต้นนี้มีชื่อว่าไงบ้างคะ
ตัวนี้ชื่อ Morning Beauty
หู
Morning Beauty
ชื่อเพราะจัง
ไอตัวนั้นชื่อฮีล่า
Morning Beauty
อันนี้ Morning Beauty ตัวนั้นชื่อ
สวยยามเช้านะคะอันนี้ล่ะคะคุณเต้ย
ฮีล่า อันนั้นชื่อ On Slow ครับผม On Slow
succulent ก็มีคริสด้วยเหรอ
ไอฮะ ใช่ครับผมต้องมีแสงไม่ใช่แดดนะความร้อนไม่ได้นะแสงต้องเกิน6 ถึง 8 ชั่วโมง
ราคาล่ะคะกระถางละเท่าไหร่
ราคาตัวคริสจะอยู่ที่370 บาทครับผม
แล้วการขยายเราจะทำยังไงอะคะตัดเหรอ
เราสามารถเฉือนได้
เฉือนตรงข้อแถวนี้นะคะ
ใช่เฉือนได้เฉือนตรงข้อได้หรือว่าจะให้เขาวางใบให้มันร่วงๆก็ขึ้นได้แต่บางสายพันธุ์มันก็ต้องอยู่ตามสภาพอากาศบางสภาพอากาศมันก็ไม่ได้
ค่ะ คุณเต้ยแล้วสำหรับไม้แรค่ะมีไหมมีโชว์ไหมตรงเนี้ย หัวเราะทำไมอะ
ไม้แร่ดูขายจะหมดขายไปหมดแล้วเหลือแต่ไม้ไม่แร่ครับตอนนี้
อ๋อเหลือแต่ไม้ไม่แลนะคะแลดูจะไม่มีนะคะตอนนี้ <laughs> อยากให้มาโชว์สักหน่อยว่าขายไปซะแล้วนะคะ
จะเหลือเป็นตัวนี้ครับผมอันนี้จะเป็นตัวด่างแต่ยังก็เด็ดไปแล้วรอบนึงเหลือพอเหลืออยู่ซุปเปอร์บัมครับตัวนี้
ซูเปอร์บัมค่ะยังพอมีเหลืออยู่เป็นไม้ด่างนะคะ
ยังพอมีเหลือใช่เป็นไม้ด่างครับผมพอเห็นไหม
เห็นไหมคะ
เนี่ย
ตรงนี้เย็นมากเลยค่ะ
เย็นสิ
ชอบมากเลยอ่ะ เย็นมากเลยอ่ะ
ไม่กลับไปนอกถึงได้ละ
ใช่เหมือนอยู่ห้องแอร์เลยอ่ะ อันนี้ใช้เวลานานไหมคะกว่าเขาจะขึ้นหน่อเนี่ย
นานครับผมประมาณ4 เดือนครับ
แล้วเราต้องรดน้ำไหมคะ
ลดครับผมลด
อันนี้รถบ่อยไหมหรือเหมือนกันเหมือนกับพวกนั้น
อันนี้อาจจะลดบ่อยประมาณ4 วันครั้งแต่โอกาสขึ้นก็50-50 ยิ่งเป็นตัวด่างก็บางทีก็ไม่ติดเลยด่าง
สองต้นนี้มีชื่อว่าอะไรบ้างคะคุณเต้ย
ทางซ้ายจะชื่อว่า Morning Beauty
อ๋อเหมือน
ทางขวา
กับต้นเมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่ทางขวาชื่อ Blue Surprise Blue Surprise
พาสเทลสวยๆนะคะกระถางเท่าไหร่คะคุณเต้ย
Blue Surprise อยู่ที่250 บาทครับผม
อ๋อต้นนี้นะคะ Morning Beauty
270ครับตัวนั้น
อันนี้ต้นอะไรอะคะ
อันนั้นเป็น Cupid Frost แต่เป็น cristata ครับผมรากยังไม่ค่อยวิ่งดีเพราะว่าเพิ่งแยกออกมา
อ๋อเป็น โรงเรือนนี่มีขั้นตอนทำยังไงบ้างคะ
การออกแบบโครงสร้าง ไปดูจากสวนลุงวุฒิมาก่อน
ส่วนพี่ยุ่นนี่เป็นส่วนใหญ่ที่นำเข้ากุหลาบหินมาเยอะมากนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ตอนนี้ก็ทำเองได้เยอะมากเหมือนกันเนาะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่
อันนี้ใช้งบการทำโรงเรือนเท่าไหร่คะ
250,000 บาท
โรงนี้อยู่ที่ 250,000
50,000 บาทครับ
ค่ะ ความกว้างเท่าไหร่อะคะ
12 6 คูณ12
คูณ
6คูณ 12
6 คูณ12 เมตรนะคะ แล้วก็ใช้สแลนพรางแสงเท่าไหร่คะ
อันนี้น่าจะอยู่ที่60ครับผมน่าจะแรงเงินเนาะ
เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้สแลนเงินพรางแสงอยู่ที่ 60% นะคะ
อุณหภูมิมันจะอยู่ที่26ถึง32กลางวันก็ยังร้อนอยู่32เพราะว่าลำปางอากาศจะอยู่ที่35
ค่ะ อันนี้ต้องทำให้เย็นลงมาหน่อย
ใช่เย็นลงมาหน่อย
ปกติรายได้ที่เราทำการค้าขายมาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
succulent ประมาณ 3 ถึง 5ครับผม
โอ
30,000 ถึง
้
50,000
30,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือนนะ
ครับผม
โอ้เยอะเลยนะคะเฉพาะ succulent นะ แล้วถ้ารวมของกระบองเพชรด้วยนะคะ
ถ้ารวมกับกระบองเพชรด้วยก็ประมาณ 40,000 นั่นแหละ 40,000ผม
ซึ่งถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นงานเสริมด้วยเนาะ
น่าจะหลักครับตอนนี้เป็นหลัก
succulent คืองานหลักแล้วนะคะ แล้วถ้าใครสนใจ succulent ของคุณเต้ยนี่ติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ทางเพจได้เลยครับผมเพจ NOBIsucculent ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วเวลาที่เราส่งเราก็ส่งทั้งกระถางเลยป่ะคะ
ส่งทั้งกระถางครับ
ก็คือแพ็คทั้งกระถางเนาะ
ทั้งกระถาง
การแพ็คนี่ยากไหมคะ เพราะว่ามันจะต้องโดนใบด้วยอะค่ะ
ไม่ยากครับผม แล้วก็เอาทิชชู่พันรอบๆยาสังเคราะห์โปะนิดหน่อยไม่
เคยมีโดนบ้างไหมคะ
ก็ช่วงแรกๆที่ทำก็มีนะก็ทำก็หักอยู่นะฮะแต่พอหลังๆไปทำไปนานๆมันก็
อ๋อ
เสียแล้ว
การขยายพันธุ์ของ succulent คุณเต้ยทำวิธีไหนคะ
มีวางใบครับผม
วางใบ
วางใบกับชำหน่อมันจะมีหน่อน้อยออกมาอย่างเงี้ยฮะก็มาทำเลยแผลแห้งสัก2 วันผมก็ปัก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 ได้เลย
อ๋อ ถ้างั้นวัสดุที่ใช้อะค่ะ ในการปักหรือชำใบนี่เป็นแบบไหนอะคะ
ก็เป็นพีชมอส มูลไส้เดือนหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ครับผม
อ๋อ รวมกันแต่คือไม่ได้ใช้ดิน
ไม่ได้ใช้ดินฮะไม่งั้นไม่ขึ้น เพราะว่าเร่งให้รากมาไวที่สุด
แล้วการดูแลล่ะคะ รดน้ำใส่ปุ๋ยยังไงบ้าง
ปุ๋ย ถ้าใส่ออสโมโคสสีจะไม่ขึ้น
อ๋อ
นะฮะรดน้ำประมาณ อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์ครั้งแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ความแห้งของเขาอะแต่ช่วงนี้ถ้าหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนเนี่ยความชื้นมันเยอะก็พยายามให้ไปสัก2 อาทิตย์ก็ค่อยลดถ้าอากาศร้อนปุ๊บแล้วมาเจอ ยังไงอะเจอน้ำเจออะไรมันนึ่งไปเลยแล้วมันก็จะตายไปเลย
ถ้างั้นเราใส่ปุ๋ยอะไรอะคะ
ผมใช้แค่มูลไส้เดือนเลย
ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ จะอิ่มเอมไปกับกุหลาบหิน succulent นะคะ ที่คุณเต้ยตั้งใจทำมา 5 ปีค่ะ แล้วก็รายได้นะคะ รวมอยู่ที่ 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อ 1 เดือนน่ะคุ้มมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเอากุหลาบหินไปลองเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายดูก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระบองเพชรตัวเล็กๆเนาะสำหรับให้แบบเด็กๆ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะคะขายราคาส่งกันไปนะคะ
ใช่ครับผม ครับผม
หลักๆก็จะเป็น succulent ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ชื่อกุหลาบหินไปด้วยนะคะ เดี๋ยวหวานจะ insert ชื่อให้นะคะ เพราะตอนนี้หวานก็ขอทำการบ้านก่อนเนาะ คือไม่รู้เลยว่าต้นแต่ละชื่อที่คุณเต้ยพูดมานี่เขียนอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอไป research ก่อนนะคะ
ครับผม
ส่วนวันนี้ก็ต้องขอรบกวนคุณเต้ยแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณด้วยที่ให้มาบุกบ้านนะคะ
<laughs> ครับผมโอเคครับยินดีครับผม
ดีใจมากเลยค่ะที่มาค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และใครที่อยากเห็นคุณเต้ยนะคะ แบบว่าไม่แมสอะ แบบหล่อๆอะ เราจะให้คุณเต้ยถอดแมสนะคะ 1 2 3โหหล่อ
ครับผม
เราก็ได้ฟุคุริวนะคะ แล้วก็ต้นนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ต้นนี้ด้วยนะคะ ได้2ต้นเลย เย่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 
했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아.